เล่ไรไอ้เปรต เล่เคยเล่โอโร อุบาทเล่แกตายอุ้งอย่างเล่เคยเด็กอยู่เลยไอ้เปรต มันเหลวแล่ ไอ้เต้ ไม่ว่าต่อขึ้นขั้นตีตายอุ้ง มาก็ไอ้เตียงลุยเม็ดปุ่มแดงเปลบเสื้อแดงเปลบ กางเกงเกี้ยวปลีด โอ้กระโปรง อันเตะบานจนว่าเปรยเปรต ใจไอ้บ้าจ้ากระโปรงเธอมันนุ่งเอาสั้นขาดติดตาย ตัวตาตาไม่เบียเธอไปนั่น กระโปรงสั้นขีดแม่มึง มันมาขีดแม่เราตะก้าก้าวก้าวเราอย่างตัวแรกข้อเกี้ยมหยดไหวลิง และเอ็นแต่เราพูดจ่อจ่อเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวเอ็นพวกคุณใจอะ ก็ว่าตาผู้ยิ่งในเอ็นพวกคุณตามหลองจะได้เคยป้านมือใจเลยเปรต โอ้เลยแต่รู้รู้รู้แต่น้อยมากูคน สำคัญคุณไปได้เมียมเดี๋ยวแข็งคุณ อันนั้นเตี๋ยวอ้วนไม่ว่าตองอุ้ยพระเจ้าวงเดียวแย่งตีนโชว์ไอ้ได้เด็กมันกรีดใหม่มึง นี่เป็นพวกคนรุนกับพวกเทง แต่ถ้าโดรุ่นนี้กว่าไม่ครัด ถ้าเป็นครัดกูเคียได้ไม่ทราบความเรียกหน้า แม่เอ้ยเราแรงปวดนี้ต่ำขึ้นต่ำไม้ต่ำบัตจี้เพื่อนนะแต่เพื่อนป้านอนในบังกะโลมาบัตจี้มาอร่อยไอ้ตาดูบังกะโลแม่มึงบังกะโลแม่มึง มันจะลงคนรุนเขาก็ไอ้เต็ง กูญาติเรียกหน้ากันแล้วกรัดตอกแค่ได้ไหมกู จัดกันฮะ มาน้อยลาเรื่องมา เฮ้ยแล้วใจแล้วลาผมว่า ไอ้ไรแล้วอ่ะ ก็แล่เหมือนเมียเนี่ยใช่ รำเมียมาเรื่องไรลากูตูดจ้ะ ไม่รู้โป้เมียอยากแหล่ก่อน มา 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 ชุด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  ชุดี้ เชอรี่ ชันนี่ มามาน้องเน็ต เน็ต เน็ต โอ้เจอน้องเน็ตอีเปรตนี่ อันหน้าไปนู้นดิ อันไปนู้น อันไปนู้นทางนี้พอตานกี่กราด หน้าไม้วัดหน้าตอมไม่ตัวนี้รากุล เน็ต เน็ตเน็ตเน็ต เน็ตเน็ตดีก้างนะแมวเน็ตเน็ต เมียจริง มาตายจัง ตา มาก้อยเตียงลุยก้อยเตียงตรองดมนี่ก็เราฮอก มาจังปันกุนซ้ำ โบอยู่แล้วเลยโบนี่ เฮ้พี่เตียงต้นอีเปาหยาบลำที่อีเปาเฮ้พี่ต้นหมากับพี่เตียงกี้พ่อเลยพี่เตียง อีเปามึงก็ ไอ้เตียงตำหมพูดดิเฮ้อีเปาอย่าดังบัตรี่คนอีเปามึงบัตรี่คน เฮ้ไม่รู้บัตรี่เดี๋ยวตำหูไปไต่อง อีเปาอย่าดังที่ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว กูตัวนี้เดี๋ยวนี้เหลือเป็นไม่พ้นเหนื่อยใจมาต้าน ค่าเรื่องไม่เหมือนเดิม เอ้า มาทำไมได้แล้วมึงไอ้เปรตของเรา ป้าตากันร่มบัดมึง ไปน้องไป ไปมาแล้วกูเฮ้ยเปาอย่าเล่นที่ เฮ้ยพี่เด็งพ่อเลยพี่ จะดีตายแล้วนี่ตัวไม่รวยเลย หอบจังดีเปล่านะเฮ้ยกูไปแต่องเพื่อนตน ทำไม่รู้เลยแม่หมูข้าเราเขียวมันข้าเวนอ๋อ ไอ้เตียงทำเปรตเปรตกันแล้ว เฮ้ยเปาหยุดดิมาแล้วพี่ โอ้ ไอ้เตียงจะหนดจริงแล้วเพิ่งอีเปาหยุดดิเพิ่งไปเลยอีเปามึง ว่าเบรกกินเหลือเอ็ดนะ ไปได้แล้วเดียว ใครอีเปาไปได้แล้ว ใครก็ว่าอีเปามันไปได้แล้ว นี่อย่าขึ้นยืนแรงที่กูเรื่องไม่ไงนี่เพิ่งหนังเล่งตั้มกันแล้ว อย่าขึ้นยืนแรงกันดิ อีปักหนังแรงมาระยัดเลยไอ้เด็กอย่าขึ้นดิ ในแรงได้กับแรงเดียนว่าอีเปามันไปไหนแล้ว อีเปา อ๋อ อีเปา เห็นแม่แรงค่อยแล้วกู ปนี้เองอันนี้เว่าแต่เปาปล่อยมันควันลุด หันไปนู้นได้ดิ หันไปนู้นดิหันไปเนยหันไปนู้น ไปไปดิไปไปไปโอ้ย โอ้ แกมองความมาปุ่งกูไม่รู้ หันไปนู้นเลยไป คือหนังหน้าหนังหลัง หนังการหน้าก็ได้ว่ามันรถตีบจากญี่ปุ่นนะไปดึงไป กูหนังเนี้ย หนังไอ้จับตาไอ้หยากำเคยดิ ไปดึงไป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  ก็เป็นผู้ชายรูปชั่ว เป็นผู้ชายรูปสวยยังเล่นตัวก็ไปด้วยคงจะรวยตลอดชาติ <coughs> มากว่ามีมาเต้น กระตาจีจะวิ่งหนีกับน้องดันก็จะตั้งนิทานของนั่ง เริ่มเรื่องมันยังยาว ก็จะตั้งนิทานของนั่ง เรื่องมันยังยาวตะนอง นี่คุณพ่อคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกฝัน ที่มีเรื่องอะไรวันนี้คุณมาหาพ่อ คุณพ่อรู้ไหมตอนนี้อายุคุณขวัญนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ อายุหรือเท่าไหร่ตลูก19 ปีแล้ว19 ปีถูกต้องตอนนี้คุณโตเป็นสาวเลยด้วย ลูกกับพ่อนี่โตเป็นสาวแล้วค่ะ นี่คุณพ่อรู้ไหมเมื่อขวัญโตเป็นสาวคุณอยากจะได้อะไรอ่ะ เธออยากจะได้อะไรอ่ะลูก อยากจะได้สร้อยอ่ะไม่เอาหรอก ตอนนี้อยากจะมีเสื้อผ้าชุดใหม่ๆมีกันมีความหมาย อ้าว แล้วตอนนี้อยากจะได้อะไรอ่ะ นี่ต้องการช่วยบอกพ่อหน่อยนะทองนะว่าคนโตเป็นสาวแล้ว คนอยากจะได้อะไร สิ่งที่เราคนอยากได้ใช่ไหมกับคุณพ่อพ่อไหนอ่ะ พ่อน้อยต้องพ่อตาไว้ <coughs> พ่อตาไว้หน่อยมันไม่ใช่พ่อตาไว้แต่ไม่ถึงพ่อตากู เห็นว่าพ่อตาไว้และลินก็จะไม่ไหวลุน <laughs> ไหวลุน โยดักเป็ดรถรุ่นไหวลุน ตั้งแต่อยากพ่อตานี่เมียมึงก็เหรอ ก็น้องควันนั่นแหละ น้องควันนี่เมียมึง รู้ได้กันเบิดอ่ะ วันนี้มันยังไม่ได้เตะโตโปรกโตเริ่มมาดีได้กันซะบ้าง มันดีได้กันแต่มึงบอกว่าเราว่างมึงกับน้องควันจะเป็นโนดบ่มคนเบอร์กันอยู่ มีกั้นลงเพื่อ โยการเลือดดักเป็ดรถรุ่น อายุเป็นเพียงตัวเล็กกับเมื่ออายุไม่ใจอุปสรรคระดับความรัก กูไม่เคยเห็นพวกเมียกูในตีในต้องกุนแก่กับเด็กรักเลยอยู่กันได้ เคยเห็นไหมปุ๋ยปอนติบนางงามจากวันได้พวกรังแก่ตายโอ่งก็โยก็อยู่รู้ แล้วเบอร์ไอ้นู่นมันเป็นรังไงต้อง แล้วเบอร์รังกูก็กูเคยเป็น เดี๋ยวแต่โยกูป้าด้วยนะ เจอเชฟแล้วอ่ะ คนรังไงหลอด ใช่เคยเป็นไรก็เป็นกันเป็นเอาแต่กูก็ยอมรับตรงว่าเด็กกับคนแก่อาจจะรักกันได้แต่รุ่นมันก็อยู่กันได้ไม่นาน เห็นก็เห็นหน้าเจ้าเรานี่ ช่วยคือหน้าเจ้าเราแกตั้งแต่เกิดจนอายุอย่างเข้า70เคยไม่เคยมีความรักไม่พบรักกับผู้ชายเลย พออายุ70ว่าแกไปลงรักกับเด็กบ่าว16 ปี 61 16นี่ น้าสาวรู้ 70 เด็กบ่าว 16 ก็รักต่างคนต่างเหี่ยว ต่างคนต่างรักกัน เราห้ามก็ไม่ฟัง ทีนี้ก็จนในที่สุดเราก็จัดงานแต่งงานให้ จัดงานแต่งงานเด้อ มึงเชื่อไหม ต้องเอาคืนเรียงสาดเรียงหมอน คืนนั้นว่าโบลงเอมาอยู่ดักไหนไหน ใช่ ก็คิดว่าไม่ทันรุ่งต้องได้ใช่ไปนั่นแหละ กันแล้วเอ้ไม่มีพฤกษชาติ ต้นน้าสาวเรา ทนเหมือนลิ้นลมอะ ลิ้นลมทนเว้ย ลิ้นลมยิงโป่งตาแวว โป่งตาแวว น้าสาวกูหน้าชึกตาเหน่งตา ไม่พรือไม่พรือก็อยู่ได้ 3 เดือนก็ตายลงคนหนึ่ง มึงคิดว่าใครตาย ก็คนแก่ เด็กยกล้อปลึงเลย แต่ว่าอันนี้เด็กบ่าวที่ 6 ปีแล้วตาย ไอ้มันตายเดี๋ยวกันนั้นพี่น้องตรงใจบ่าวนี้ตายได้ก็พาศพไปโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ชันสูตรพลิกศพอย่างเรียบร้อย ปรากฏแต่บ่าวมันได้ตาย แต่ว่ามันกินนมหมดอายุก็บ่ ในกินนมหมดอายุเปลือ น้าสาวเรา 70 ดมไม่บูดเปลือ โอ้ จริงนะ ขี้แหละบ่าวมันตกดมบูดกูนะ ยังเป็นก้อยเปรตนี่ ตั้งแต่น้องขวัญ คือขวัญคิดจะมีผัวนี่ตรงไหน นี่น้องขวัญคิดมีผัวค่ะ แม่เอ้ย เหมือนพี่ทองเลย เป็นยังไงมีทราบเลยคะทอง <laughs> พี่ทองคิดมีเมียแล้วค่ะแล้ว พี่ไทยแล้ว พี่ทองคิดจะมีเมียด้วยครับ แต่งั้นก็ดีสิทอง ดีเพื่อ ก็แต่งงานพร้อมกันดิพี่ แต่งงานพร้อมกันค่ะ ขวัญเป็นเจ้าสาว พี่ทองก็เป็นเจ้าบ่าว แม่เอ้ย ลำเด่นน้องลูกพ่อแก อ่อน ขึ้นมาไม่ตุกเกียแล้วอัน เด่นน้องหลวงพ่อแก บันเรือ แต่งงานพร้อมกันนู้ ตึงนี้จะได้ว่า กูจะว่า ตึงแต่งงานนี่เตรียมได้มั้งอะเด่นบอกน้องที่หลวง ไอ้ทองผู้รู้แล้ว มึงบอกกูที่แต่งงานนี่กูเตรียมไรมั่ง เตรียมหลายสิ่ง กับข้าวกับปลา ผักแกงผักกอก เครื่องประดับ เครื่องตกแต่ง ข้าวยำ ข้าวยำไม่ต้อง กินแล้วไม่หายเหนื่อย เหนื่อยพุงหลั่นโตรุ่นนี้กู จะได้มั่ง ไอ้ที่เช่นเครื่องประดับกับพวงหรีดอะไรพวกนั้นนะ ไอ้ไรก็พวงหรีด ไว้ได้แขวนหน้าห้องเจ้าบ่าวเลย แล้วเขียนข้างในว่า อาลัยยิ่ง จากคณะลูกๆ หลานๆ มอบแด่คุณพ่อทองผู้ล่วงลับ ไอ้นั่นมันตาย มันตายเพื่อ เห็นว่าล่วงลับ ล่วงลับในที่นี้หมายถึงว่าจากลูกจากหลานไปอยู่บ้านเมีย ไม่ใช่ตาย ที่กูไม่ไกลก็จะเล่าได้เมืองอะไรส่งอยู่ ถึงของปากหลากูไม่รุ่นที่ มันต้องเช่าเลย เช่า ต้องเช่าอพาร์ตเมนต์นอน ไอ้ไรก็อพาร์ตเมนต์ ที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวตั้งไปทำในวัดได้ยอดเลี่ยมเลี่ยมมัน แต่มันยากห้องนอนยังดึงห้องนอนแต่ไม่มีห้องน้ำ แม่งกูได้เมียแค่นอนเบน แกอีตายโอ้เงี่ยวเมียอยู่เลยอยู่ก็อยู่ตื่นแล้ว ก็อยู่เติ้นแบบภาพรอบหลังแล้วเลย อย่ามาเล่นเปรต เนี่ยดูนะเนี่ยดูนะว่ามาตรงว่างไม่ดูนั่งวีอะไรต้อง นั่งวีก็จัดเมียครัก เฮ้ย ก็เล่นกับนางเมียนั่งวีเมียก็จังเสียกับมันจังจริงอันนี้เขาลือมันตั้งก็คลิปอยู่ แต่ว่าในเมียน้อยแก ออกคลิปคนไม่ออกคลิปปีแล้วเนี่ย เมียน้อยนั่งวีว่าเก้ก็ได้แล้ว แกนั่งวีเอาเป็นไม่ต้องว่าอาจารย์พร้อมแรงโยนั่งวีนี่ถ้าเป็นวัวไม่พร้อม ใครไม่เลือกญาติสั่งก็กิน กินเอาเป็นอันวันนี้ก็ได้คนหนึ่งแล้วนางวีตุกรถเครื่องปั้นไปหน้าบ้านกูไปปุ้มดิงดิงเก้รถเครื่องปั้นกูจิกเชื่อไหมหยิกรถ ไม่กี่วันก็มึงหน้าได้ลำแล้ว ช่วยกันรับหยิกรถก็ ไม่จะยิกเขาแต่ละกูยิกไปแล้วว่านั่งวีแมนไหม ทีนี้เขายิกไปตึงตันมันยิงแล้วนั่งวียิงนะ นั่งวี ทีนี้แต่อันนี้ลำว่าเมียกู โยหามปากแวก เมียน้อยนั่งวีปากแวกว่ากูมันดีรำเพนกู เราตามมารยาทที่ผู้น้องกูถึงว่าวัดดีกับอาจารย์วี นั่งวีวัดดีไอ้ที่ตอง กูว่าดีกับพี่ปาย นี่น้องๆใจแรงเหมือนกันปากแวก ว่าเรื่องนี่น้องๆแล้วน้อยได้บ่ได้แล้ว นายเงินให้หันนี่แต่มีพี่ไม่เฮือนเฮ้ย เห็นมันจริงไอ้ไต่โอ้งแต่กูว่ากัน ถึงกูตามแล้วนั่งเลยยังเล่นอยู่บ้างไหมอ่ะแน่หนูหื่นอันอย่างหื่นมีแน่หนูไม่เห็น เตน้อยแม่คลี่ปัดลุงในมุกวีว่าเบื่อแน่ในแม่เห็น ถึงก็เลยกูชวนมาบ้านกูเมียกูด่าแกตายแล้วด่าแกรอ พอดีแล้วเมียกูมันนี่ป่าก้าไปโรงที่ถึงมันก้าเปลือกกันตัวกับรถรุ่นซ้ำซี่รอบ ที่ก็มีเมียกูรุ่นก้าไปโรงที่แล้วเราก็แรงเลย น้องฮี่เท่าอย่างเนี้ยนะ เมียกูตาไม่ตาก็ใจคิดแม่ก็ ใช่คือก็แรงว่าซี่ข้าวอย่างเนี้ยแต่มุกวีว่าเบื่อก็น้องฮี่เท่าอย่างเนี้ยหนังแต่ จริงๆไอ้ไต่ห้องไปดิ แล้ว ที่บ้านก็ทำงานเลยอะไก่ข้องไก่ปักลูกเครือกินมินดีฟรี ก็ครองเลยพี่ถึงใกล้กองมันนี้เนี่ยที่บ้านผมกลวยแกทำที่เครือพี่ป้าใกล้กันนะไม่เอาหมดดิ ใช่ไหมเอาเรื่องว่าแกบอกใกล้อยากแกกลวย บอกใกล้อยากเลยแต่ผมมาถึงทำอเมริกานี่กว่านี้ใกล้วี่เท่าเดยไอ้แกมองเลยฮีมา ตาดูรองอีรองฮีฮีฮี เจอจ้ามอีห้ามฮีเต็มรอดหนังตา เห็นไหมตามเลยนั่งวีว่าคนปากแว่งกลางนุกไม้ กูตามแล้วว่าเพื่อนนั่งวีอ่อนนุกอีตายคนปากแว่งกลางเรือ เฮ้ยหนังตา ตามันโลกมาเด้อ จริงๆแต่ในนั่งวีวัดดีทิ้งตุกคนปากแว่งรถเครื่องไปไหนมาไหนเวลาคนโยกรุ่นไม่ต้องบีบแตร ใช่ลมมันก้าแต่ปากแว่งดังร้อยต้องว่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 องพอมันตุกเนียงเอ๋หนังได้ต้อง แต่แรงนั่งวีโกรธได้เมียปากแว่งมาโกรธเรา ไอ้ต้องก็เดี๋ยวแรงได้เพื่อน ซึ่งทีนี้ตนคิดมีผัวค่ะ ไปเอาหน่อยอย่างน้องผัว ก็อย่างงี้นะตองนะ วันนี้ควรจะกราบลาพ่อไปหาผัว <coughs> ไปหาผัวค่ะหน่อย ไม่ว่าควรเจอใครเป็นคนแรก ควรจะผู้ชายคนนั้นที่เป็นผัว ตามใจไปตาก็เป็นคนแรกก็อยากคนนี้เป็นผัวค่ะแต่สมมติว่าไปตาปีล้ำ เอาพี่ลำเป็นผัว ที่สมมติว่าไปตาไอ้ช้าง ก็พี่ช้างเป็นผัวสิ ซึ่งทีนี้ถ้าสมมติว่าไปตา พี่ทอง บ้าไม่รู้อะไรพี่ทองเนี่ย บ้าตัวเองหนังได้ต้อง กุยตอบเรา รวมรับแน่ต้องไอ้จ้องเปล่านี่ บ้าตัวเอง มึงรู้ไหมตรงนี้ชีวิตกูเกลียดตึงเช้าเด็กก็กูเกลียดกันจริงแต่กูมาเกลียดตายพวกจ้องเปล่านี่มั้ย ไอ้พวกจ้องเปล่าไอ้พวกไอ้กระเตยนี่นะยิ่งไอ้เมียเขาพวกเขานี่ ใช่บ้านเรายังอยู่คนแล้วก็ต่ำยิ่งก็ ต่ำยิ่งว่าค่อยมันโคตรโคกต่ำยิ่งเปรตอยู่ ก็เรียกไอ้กระเตยควายกระเตยควาย ซึ่งทีนี้กาก็ปรำเด็กกับกูนะ ปีลำนี่เราไปดูด้านนอกก็ต่อได้จักตีปีลำนางกับเติน อีกระเตยยันว่าว่ากูกรานเปรตกู ที่ก็ปรำอีจีบกูปากเดียวว่านั้นกรองไอ้ตรงนี้เด็กวัวจ้าเด็กวัวจ้าเด็กเวียนเตียนไม่กี่วันตีนี่ ใช่กว่าเหยียดผมปันผู้กูควาดีการเตยนี่จักตีคืนนี้ เดินรอบจากเวียนเตียนมาแต่ว่าตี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 เดินมาจ้องคนกูปอปนก้นกูขวัดเชื่อไหม ก็เตยกูลากลงไปในคู นี่กูไว้ปีลำปีลำอย่าต่ำฉันที่ปีลำอย่าต่ำฉันกว่าฉันน้อยต่ำหันมึงไอ้ปีลำอย่าต่ำฉันฉันตองปีลำฉันตองกว่าตองอีแม่มกูชายอยู่ กูลากลงในกูขวัดอูกเดี๋ยวว่าขี้ตั้งค่อยกู ใช่ตกลงมันนี่บอกว่ามันตองเสียอยู่เนี่ยตอง แต่ว่าปีลำจันตองปีลำจันตองกูนึกว่าตองพุ่งมาดูกว่าไม้ของกู มันนี่บอกว่าตองเรียมกินส้มตำว่าแกงกีลักก็ไม่รู้เลย ก็เลยกูวัดว่าลูกในดีปรีตั้งค่อยเฮ้เน่งตะ ลาบกว่าไอ้พวกกันเตยควายนี่ เปรกเป็นของมึง เนื้อยังจักตัวแล้วเรื่อง ยังเป็นอายุตัวเป็นนิดมันหมดจริงไงบุญ ยังเป็นอายุจับ คนหัวล้านนี่กะเทย เอ้ย เนี่ยไงต้องคุยต่อแบบเรา มึงรู้ไหมว่าหัวล้านเนี่ยกูเครียดเด็กกี่วันที ใช่ เด็กก็มาหยอกกูเลย เลยลุงลำเติ้นโยหรอยร่างกายดี เด็กว่า นี่ลุงลำ เติ้นตาหัวไม่ล้านแล้วนายกนพไม่ใช่สู้ได้ความหล่อ แกแหลง ไว้ทำเรื่องกูหัวล้านตั้งเยียดเยียดนู้ แต่ความหล่อมันสู้กันได้ แต่เรื่องความสามารถกูสู้นายกได้พรือ นายกนพแกเก่งทุกเรื่อง ถึงหัวล้านแล้วกูทำพรือ ทีนี้เด็กว่าบอยตายลุงลำทุกวันนี้ก็ทำได้ พื้นเทคโนโลยีก็เจริญนี่ตายโหงแล้ว ตรงเยียดก็ทำให้เติบได้ ไอ้หัวล้านตอนนี้ทำไม่ได้กำเบลอด้วยเลย ก็ทำพรือแล้ว ก็ได้ซื้อวิกมาใส่ก็เสร็จเรื่องนี่ ซื้อวิกมาใส่ วันเย็นกูไปซื้อมาสองหลับ ให้ได้วิกกันเนี่ยกูครุบร้อนรุงไม่ปักนอนเลย มันคนละวิกกันนี่ว่าเด็กใส่วิก ไอ้หนุ่มผมปลอม ผมปลอมกับผมปลอมเป็นว่าวิกร้อนมาได้โพกตีนห้อยหัวในตุ้มก็นั่งกูจะได้นอน เฮ้ย ยาย คนปี้ได้นอนห้อยหัวมันกลางก้าว ถึงที่ไปหาวันนี้ วันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้อะ นี่คุณพ่อ อะไรลูกฝัน วันนี้ขวัญจะกราบลากับพ่อไปหาผัว นี่ฝัน เราเป็นผู้หญิงจะไปหาผู้ชายได้ยังไงอะลูก แต่ผู้หญิงสมัยนี้ ถ้าอยู่กับย่าเฝ้ากับเรือน ไม่มีโอกาสมีผัวหรอก เธอจะไปหาที่ไหนอะลูก ไม่ว่าขวัญเจอใครเป็นคนแรก ขวัญจะผู้ชายคนนั้นที่เป็นผัว จะไปวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ อย่าไปไหม ลูกไปวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ลูกลาแล้วล่ะ อ้าว ไปซะแล้ว ไอ้ทอง ครับ ลูกสาวกูเดินทางจากเมือง ลุงจงติดตามมันไป แต่ลูกกูไปเอาผู้ชายกระจอกมาเป็นผัว ไอ้ทองเอ้ย มึงตาย แช่ซ้ำกันจริงหลวงตากับลูกเขย หลวงตากับลูกเขย เฮ้ย คนหญิงกำฉลาดเหรอมึง คนหญิงฉลาดพรือ ไอ้น้องขวัญนอน ขวัญนอนแหลงกับกูในคืนนี่ น้องขวัญแหลงกับพรือ น้องขวัญแกแหลงกับกู นอนรำทำกับกูอะ ว่าขวัญรู้เลยนะว่าพี่ทองคิดพรือกับขวัญ และขวัญก็จะไม่ปฏิเสธในความคิดของพี่ทอง แต่พี่ทองคงเข้าใจพี่ทองนะว่าการที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้มีพี่ทองอยู่คนเดียว มีพี่ลำอยู่ด้วย เฮ้ย ปะ เฮ้ยกัน เฮ้ย ที่บังเกิดอยู่ๆ ขวัญโกรธกับพี่ทองแล้วกลัวพี่ลำอีเสียใจ ที่ว่าขวัญจะประกาศกันต่อหน้าคุณพ่อเลย ขวัญจะไปหาผัว แล้วไม่ว่าพบใครเป็นคนแรก ขวัญจะเอาผู้ชายคนนั้นเป็นผัว ถึงขวัญให้พี่ทองอะไรไปลักหน้า เมื่อพี่ทองไปขวางหน้าไปถึงพบพี่ทอง โอ้ พบพี่ทองแล้ว ก็ขวัญเอาพี่ทองเป็นผัวตามสัญญาสิ เออ ไม่รู้ กูไปแล้ว ไอ้ทองเราตายเล่งเอาเองแล้วร้อยอะ กูก็เหมือนตายทองได้ก็น้องขวัญเหยียดผมบวชกูก็นี่ ปอบเก่งอาดุนหลังคามามุงจาก เป็นครองดีแควกตำไว้ หน้าทองหน้าก็ไม้ไผ่ นี่เจอบ้านคนแล้ว ครับ ที่ขวัญบอกเลยพี่นะไม่ว่าขวัญเจอใครเป็นคนแรก ขวัญเจอผู้ชายคนนั้นที่เป็นผัว เจอผู้ชายคนนี้ขวัญกับคนนี้เลยเป็นผัว แล้วตึงพี่ต้องนะ เอ๊ะละเมอคนยิ่งกำจาลาดแล้ว ขวัญรู้เลยนะว่าพี่ตองคิดเพื่อกับขวัญ ขวัญจะไม่ปฏิเสธในความคิดของพี่ตอง แต่พี่ตองคงเข้าใจนะว่าการอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีพี่ตองเป็นคนเดียวมีพี่ลำอยู่ด้วยให้ เมื่อกี้พูดล่ะ เมื่อกี้พูดละ ไอ้ต้องแหนงกุ้ยเต้าแบบเรา ตั้งแต่อยู่ยงกับพี่ตองแล้วกลัวพี่ลำไม่เชื่อใจดีว่าขวัญจะประกาศกันต่อหน้าคุณพ่อ ว่าขวัญจะไปหาผู้อะไรพี่ตองลักหน้าไปตึกปพี่ตองโอ้พ่อพี่ตองแล้วไม่ใช่พี่ตองควาย ไอ้แรงแต่ส่วนเลยไม่เลื่อยตองเรา อันไม่กี่คืนเตียนไม่คืนนั้นก้นตกแจ๊กแจ๊กกูไปข้างรุ่นเจียงเจ้า อุ้ยอย่าตีพี่ทองอย่ากอดน้องอย่าจูบน้องอย่านะทองนะ
ควายทองได้เด็กเป็นได้เจียงแรงครั้ง <coughs> อย่างได้เต้นในกูกรานได้ก็อิน กาไปตึงไอ้บาทหลูนอดกัดมาดคลิกมือตั้งหน้าภาค ปะตุ้งริมตายกองชาดิบก้อยแววนอนแรงแต่รวน
นึกอีแต่
มึงมันนุกกูเด็กครานพุงรูล่าหมด
อย่านี้พี่ทองอย่ากอดน้องอย่าจูบน้องอย่านะทองนะอุ้ยอย่าถอดเสื้อน้องปิดไกวก่อนดิพี่ไงคน
ให้เราปิดไกวแม่มันนอนตามเกียงปองแดงแว้งอยู่
นึกอีแต่เอิ้ง
ไม่รู้นึกเบื่อแต่รวนไปนั้น แล้วเกลื่อนมาตั้งแต่ปูคน ป่วยโตขึ้นมาอายุ70อย่างแต่งจุดยีนนั่นเสื้อยีนกางเกงยีนอ๋อซัดพวกเราซัดซัด แกตายโอ่งแต่งจุดยีนเลย เกลื่อนจะโดยได้ปันพือแล้วไม่กี่วันตีเห็นว่าไปเที่ยวงานวัดตรงไหน